สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมกะ เมกะซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคน อ่ะ ไม่ต้องสงสัยปาร์ตี้อีกแล้วจ้าเนี่ยทุกคน อู้ อันนี้เป็นร้านเม็กซิกันนะก็คือเป็นของแบบเหมือนกับอาหารใต้นะทุกคนอเมริกาใต้นะ ประมาณนี้ โอ้ โอ้ เนื้อเยอะมากไม่ได้ โอ้ นี่นะคะทุกคนก็คือข้าวสวยของเรานะคะทุกคน ก็ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ <laughs> กำลังจะเตรียมของแล้วก็คือคืนนี้เราจะมี Korean barbecue นะคะเป็นรอบนี้เป็น Korean barbecue จริงๆนะคะทุกคนซึ่งก็จะมีเพื่อนใหม่ประมาณสี่คนรวมถึงที่บ้านเราสองคนก็เป็นทั้งหมดหกคนนะทุกคนแต่อาหารวันนี้รู้สึกว่าจะซื้อน้อยเพราะว่ารู้สึกว่าต้องประหยัดนิดนึงนะทุกคน <laughs> จะใช้จ่ายซื้ออะไรไม่ได้ไปดูวิธีการทำอาหารกันเลยสิ่งที่เราได้วันนี้ก็จะมีอันนี้นะทุกคน มีไก่นะคะแต่ว่าไก่วันนี้เนี่ยเราซื้อแบบ boneless แล้วก็ no skin นะคะเพราะว่าพอเทียบกับราคาที่มันมีแล้วมันแบบ อันนี้ถูกกว่านะคะแล้วก็ มีเนื้อประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคน เนื้อหมูหนึ่งกิโลนะทุกคน ประมาณกิโลครึ่งนึง เราจะล้างกัน Okay, no problem. ไก่ทุกคนไก่ไก่ไก่ Hi! Oh, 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 oh. Where you going, Blair? Can you say hi to me? How? ไปทุกคนล้างรวมกันไปเลยนะคะโอ้โหเต็ม น้ำล้างทุกคนรวมๆกันไปเพราะมันมีกระมังเดียวนะจ๊ะ อืมอ่ะอือหือ อืมค่ะ เสร็จแล้วอืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหั่นกันนะคะตอนนี้เนื้อก็ล้างเรียบร้อยนะคะมีเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อแบบเนื้อวัวนะทุกคนไปหั่นกัน เราจะมาเริ่มกันที่เนื้อกันนะจ๊ะทุกคน มันเป็นลายนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะตัดลายขวางนะคะทุกคน เริ่มกันเลย อืม เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง Why my camera is so Next, the second gonna be gonna be chicken. This easier, much much easier. อือฮึเดี๋ยวเราจะไปหมักพร้อมกันทีเดียวทุกคน ต่อไปก็จะเป็นหมูทุกคนซึ่งน่าจะยากสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะ เป็นลายมัวหมูเป็นลายยาวอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็เป็นเราเวลาเราหั่นเราก็หั่นลายตัดนะฮะ นี่ประมาณหนึ่งเซนนะทุกคน ให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะจ๊ะ เหมือนเดิมแต่เราทำเป็นหมูหมักงาเหมือนเดิมเอาล่ะทุกคนตอนนี้เนื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เรียงเลยไก่ หมู แล้วก็เนื้อทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการหมักไปพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ โดยมีนีน่าเป็นคนถือกล้องให้นะคะโอเคเราจะมาใส่ที่ไก่กันนะ ไก่ก็ประมาณหนึ่งช้อนใหญ่ๆนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะ ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะใส่ประมาณหนึ่งครึ่งนะคะ น้ำเอ้ยเป็นผงรสดีไก่ของฝรั่งนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะเนี่ยใส่เยอะนิดนึงพริกไทยนะทุกคนมีส่วนผสมหลักๆนะทุกคน ก็เป็น garlic powder นะคะอันนี้เป็นพริกไทยขาวเป็น white pepper okay just get stronger smell งานี้ทุกคนเราจะใส่แค่ในหมูนะใส่ในหมูนะทุกคน อันนี้น้ำมัน olive oil นะคะ เราจะใส่ในเนื้อนะทุกคน soy sauce นะ soy sauce ใส่ทุกอันเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะซีอิ๊วขาวนิดนึงนะทุกคนอันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะ จริงๆซอสหอยนางรมในไก่ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนในหมูจะเยอะนิดนึงอ่ะนิดนึงเราก็จะใส่แค่เน้นในหมูนิดนึงนะ ซอสดำเนื้อประมาณสองสามหยดหนึ่งสองสามพออันนี้จะใส่สีผสมอาหารด้วยนิดนึงในไก่นะเพื่อความสวยงาม เป็นสีแบบ And the last one, very important thing is the sugar. แต่ว่าช่วงนี้ทุกคนเรากินคีโตอยู่นะ เราก็เลยจะใช้เป็นน้ำตาลตัวนี้ทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้ะสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเป็นน้ำตาลข้าวนะ มันจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนี่ประมาณครึ่ง นี่ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอยู่นิดๆนะทุกคน แล้วก็ใช้มือนะทุกคนก็จะเริ่มจากไก่ก่อนนะจ๊ะ โอเค อืม นี่ Okay, let's continue. So I forgot to put some baking soda here. Important. Evaporated milk. นมสดลงไปนะทุกคน นี่ก็จะหมักคล้ายๆกันนะ แต่ again and again. ว้าว ไปจ้ะ นวดจนกว่าจะเข้ากันดี อ่ะถ้าตัด Next, go to the beef. อืม เอาละทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็รอให้ น้ำหมักของเรามันเข้าเนื้อพวกเนื้อสัตว์ของเราทุกคน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกรอบนึงนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้อนะ แล้วก็เป็นหมู แล้วก็ตามด้วยไก่ทุกคน โอเค เดี๋ยวก็ไปเจอกันเย็นนี้ค่ะ รอเพื่อนมากันนะจ๊ะบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปทำอาหารกันแล้ว และตอนนี้เราก็มีเพื่อนมาถึงแล้วหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือกาบี้ค่ะ ห้องรกไปนิดนึงนะทุกคนไปละ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มย่างแล้วทุกคนตื่นเต้นมากเลย สเปรย์ค่ะทุกคน มันจะหมดแล้วเลยอ่ะ มาเปิด ออกนะฮะ หมักแบบ สุดๆอะทุกคน ไก่นะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งกระทะทุกคนเป็นบีฟนะนี่ จะทำแบบเป็นสเต็กนะทุกคนวันนี้ โอ้ทุกคนสองงานก่อนนะฮะ Oh my god หืม ไก่เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรา วางกัน ว้าวเราจะมาตัดกันนะทุกคนทุกคนดูหมูนะคะใกล้สุกแล้วคิดไปคิดมาคือกูทำทำไมวะเนี่ย ใจมันรักนะชอบทำให้คนอื่นกินเทหมูลงไปทุกคนและตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกว่าจะเสร็จเฮ้ยไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้างทุกคนตอนนี้เพื่อนกำลังมานะคือเขาไปซื้อแอลกอฮอล์เขาไปซื้อเครื่องดื่มอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างทำแบบดีมากเลยนะทำเป็นจานไว้นะคนอันนี้น่าจะเป็นหมูเนื้อแล้วก็ไก่ทุกคนแล้วก็ยังมีข้าวด้วยนะทุกคนเดี๋ยวรอพวกมันมาแล้วก็แจกจานนะอ่ะ girl separate the plate and and the fork for each one of them นะคะให้มิลีน่าเป็นคนทำนะคะ ตอนนี้เราอยู่ห้องมิลีน่านะคะ This is Milena room. นี่ทุกคนห้องมาริ Thank you ค่ะ And then we're gonna open. <laughs> Yeah. หน้าตา
Do you want this or this?
Beef and chicken. โอเคทุกคนและตอนนี้ทุกคนก็มารวมอยู่ที่ห้องนี้แล้วทุกคนได้แก่กาบี I forget your name from Vanessa, Lina, and the owner of this house. Oh no, this room. He's talking with his her boyfriend นะ Alright, go eat. Oh, Gabi, Gabi can wait. อืม
Ay, no, me pasa una. Okay.
ภาพบรรยากาศของเรา ทุกคนหิวมาก เราจะกินไก่นะทุกคน อือหืออร่อยว่ะ
Yes.
เนื้อ
Déjamelo ahí.
อือหือ
Es tarde se te olvida.
พวก หมู
Mi neta lo
อืม
Hasta que me dan
อื
Yeah, we were eating uh, the drinking and Coke.
มทุกคนหิวแบบ
Yeah. And I drank a little bit and I said,
ทุกคนใส่ซอสเผ็ดด้วยนะคะ
¿Te imaginas uno está
It's very it's very ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ อาหารเราก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันนะคะ ทุกคนว่าทุกคนอิ่มหรือเปล่านะคะ ทุกคน How about my my food? How is it? Is this good? Thank you. Hey, how about my food?
Was amazing. I love it.
Next. Hey, how about my food?
I love your food. I love, I love.
Okay, good job.
I love I love. I need to eat here every day.
Okay. Melina, how's it? Está bien, gracias, café. โอเคค่ะทุกคนเราจะมีchallenge ให้เพื่อนนะคะทุกคนให้ทุกคนให้เพื่อนต่างชาติกินพริกทอด Okay, so guys, have this one to challenge you guys. How spicy is it? เราเปลี่ยนรสนะเพราะมันรสต้นตำรับเราจะเผ็ดนิดนึงเราเราเป็นรสไข่เค็ม เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า เพื่อนเราจะคิดว่าเผ็ดหรือเปล่านะคะ Okay guys, so this one gonna be challenge for you. So it's not spicy for me, but let's see how spicy for you. Just take one bite, okay? You have water, water, water. You have drink. Do you have the drink? Ma, who wanna go? Who wanna go first?
How much?
Just one.
This one.
Just
No.
yeah, just one first. If you want more, it's okay.
I go, I go, I go.
Lina! Solitario.
Mírala.
Like this?
Yeah,
So,
and eat it.
you buy?
It's like a snack.
Aunque se doble, pero ahí vale.
Is it spicy?
No.
See? Do you like it?
Yeah.
See?
Bien, el Bray.
I told you it's it's yummy, right? It's like a snack.
Very good.
Yeah. Who wanna be a second? Hey, girl, who wanna be a second? Okay, Lena, are you first? Who? Who? Pick one.
Only one.
Okay.
Um, it's very spicy.
But it's yummy, right?
I don't like that, but <laughs> but it's okay.
What do you think? See? You want more? <laughs> Okay. All right, your turn. The little one. Okay, the small one. This, this. Okay, this is the first time for Gabi.
Solitario está solo es pura vida.
Where's the water?
Oh, hey, here you go.
I think it if I don't like.
Okay, I,
Bravo, Alexandra.
okay. See? It's not spicy, right? You wanna try more? Okay. กินกัน
Nostálgico.
เอาทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่ช่อง Yonlada Paengwong บาย ไปกันนะทุกคน บาย